สวัสดีครับทุกท่านมาดูพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับกับหนังเรื่องแม่ค้านะครับ ฉากนี้เป็นฉากมิตรชัยบัญชาแล้วก็ป้าหอมมาลีเวชประเสริฐแล้วก็คุณสมควรกระจ่างสารนะครับเป็นฉากต้นๆเรื่องนะครับหนังเรื่องนี้ได้ฟิล์มมาจบเรื่องนะครับแล้วก็เราเคยทำฉายโรงภาพยนตร์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ โดยบทพากย์นั้นพี่หนูแดงเป็นคนทำบทพากย์ให้นะครับ แต่ว่าเวลาเอามาลงในช่อง YouTube นี่จะติดปัญหาเรื่อง background ทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าสมัยนั้นผมวางเสียง background เป็นเสียงเพลงต่างประเทศนะครับตามขนบธรรมเนียมของหนังสิบหกมมในสมัยก่อนที่เขานิยมทำนะครับผมก็เลียนแบบหนังยุคเก่าปรากฏว่ามาถึงในยุคปัจจุบันนั้น ระบบของช่อง YouTube ก็แจ้งเตือนนะครับว่าเป็นหนังซึ่งมีเสียงละเมิดลิขสิทธิ์เพลงต่างประเทศนะครับก็ลงไม่ได้นะครับ ถ้าจะลงใหม่ก็ต้องพากย์เสียงกันใหม่นะครับวาง background กันใหม่ที่ไม่ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับถึงจะลงได้ วันนี้เกรงจะลืมนะครับว่าครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบสอง เคยมีหนังพระเอกมิตรเพชราแสดงชื่อเรื่องแม่ค้านะครับครูรังสีเป็นคนกำกับการแสดง หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกวันที่สิบเก้ามิถุนายนปี สองพันสิบสอง ที่โรงหนังเอ็มพายฉากนี้คุณอดินันท์อุ้มมิตรชัยบัญชาใส่ตะกร้าไปนะครับข้อหามาจีบลูกสาวของคุณปาต๊อกนะครับที่เขาห่วงนะครับผมก็ลืมชื่อไปแล้วนะครับว่าชื่อกำนันอะไรนะครับต้องไปดูในตัวหนังซึ่งมีเสียงพากย์นะครับ นี่เป็น ฟิล์มซึ่งเราได้มาจากอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัด อุบลราชธานีนะครับ เรียกว่าตอนนั้นซื้อฟิล์มตัวนี้ราคาสูงนะครับเพราะว่า เป็นฟิล์มซึ่งเขาห่วงนะครับกว่าจะยอมเจรจาลดราคาขายให้เราได้นั้นก็ เรียกว่าเหนื่อยเลยนะครับกว่าจะได้หนังมาแต่ละเรื่องนั้น บางท่านถามว่าได้มาอย่างไรนะครับก็ตรงๆเลยนะครับถ้าเขาขายเราก็ซื้อนะครับ ถ้าเขาให้ยืมเราก็ให้ยืมยืมนะครับก็แล้วแต่เขานะครับเพราะว่าเป็นฟิล์มของเขานะครับ แต่ละเรื่องนั้นเวลาเราได้มานั้นเราก็ถ้าเป็นหนังจบเรื่องอย่างแม่ค้าอย่างนี้เราก็พยายามจะทำ เสียงพากย์นะครับแล้วก็นำไปฉายในโรงภาพยนตร์นะครับส่วนใหญ่ก็จะฉายที่ โรงภาพยนตร์ของหอภาพยนตร์นะครับ และถ้าจะฉายอีกครั้งก็ส่วนใหญ่ก็จะฉายในงานซึ่งเกี่ยวข้องกับการรำลึกถึงพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ ตามสถานที่ต่างๆหรือตามชมรมต่างๆนะครับที่เขาขอความร่วมมือมานะครับให้เราไปฉายนะครับ ถ้าตกลงกันได้ในรายละเอียดก็จะนำหนังมิตรชัยบัญชาซึ่งหาดูที่ไหนในท้องตลาดนี้ไปฉายนะครับ ส่วนใหญ่หนังมิตรชัยบัญชาที่อยู่ในมือเราแล้วเราช่วยกันพากย์เสียงนั้นก็จะเป็นหนังมิตรชัยบัญชาซึ่งไม่เคยมีการออกเป็นแผ่น วี ซี ดี หรือแผ่น ดี วี ดี นะครับจะเป็นฟิล์มที่ พวกเรานั้นไป หามาได้นะครับตามต่างจังหวัดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากหนังขายยานะครับหรือว่าหนังแลกข้าวหนังขอข้าว แล้วก็ ภูมิภาคที่พบฟิล์มหนังมากที่สุดก็คือภาคอีสานนะครับซึ่ง จะเป็นภาคที่เก็บฟิล์มหนังไว้ เรียกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเสียหายนะครับ นี่หนังเมื่อ ห้าสิบสาม ปีนะครับเพียงแต่ว่าเป็นฟิล์มราคาไม่ค่อยแพงนะครับก็เลยสีสันก็เลยอาจจะเพี้ยนๆนะครับถ้าเป็นฟิล์มคุณภาพดีก็จะสีสดใสเหมือนสีธรรมชาตินะครับ นี่พระเอกมิตรชัยบัญชาตอนที่ไปง้อนางเอกนะครับนางเอกเป็นแม่ค้านะครับชื่อ เนี่ยนะครับคุณเพชรราชวราชนะครับก็เป็นแม่ค้าขายขนมนะครับ และนี่ก็คือเจ้าของฟิล์มนะครับที่เราไปขอซื้อฟิล์มมานะครับอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณครับ